ในวันที่เร่งรีบหลายคนอาจรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก เราถูกดึงความสนใจจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลา จนจิตใจไม่เคยได้พักเลย แต่จะมีวิธีไหนไหม ที่ทำให้เราสามารถพักได้ แม้ในวันที่ยังต้องทำงานหรือเดินทางอยู่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำตอบจากพระพุทธเจ้าในเรื่องของการฝึกสติ ที่จะทำให้ทุกการกระทำในชีวิตประจำวันของคุณ กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบครับ สติปัฏฐานที่หนึ่ง การพิจารณากาย กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน อิริยาบถบรรพะ การมีสติรู้ในทุกอิริยาบถของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดิน นั่ง หรือนอน เพื่อให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่านและอยู่กับปัจจุบัน สัมปชัญญะบรรพะ การมีสติสัมปชัญญะในการกระทำทุกอย่าง เช่น การก้าวเท้า การมอง การรับประทานอาหาร เพื่อให้ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างมีสติ ปฏิกูลมนสิการบรรพะ การพิจารณาร่างกายว่าเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล สามสิบสอง ประการ เพื่อให้คลายความยึดติดในร่างกาย ธาตุมนสิการบรรพะ การพิจารณาร่างกายตามหลักธาตุสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ เพื่อให้เห็นว่าร่างกายเป็นเพียงการรวมกันของธาตุและไม่มีตัวตนที่แท้จริง นวสิวัติกาบรรพะ การพิจารณาซากศพในสภาพต่างๆ เพื่อให้เห็นความจริงของสังขารและคลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย สติปัฏฐานที่สอง การพิจารณาเวทนา เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การมีสติรู้เวทนา การสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ หรือความเฉยเฉย โดยไม่เข้าไปยึดติดหรือปรุงแต่ง การรู้เวทนาทั้งเก้าแบบ การจำแนกเวทนาอย่างละเอียด เช่น สุขเวทนาทางกายหรือทางใจ ทุกขเวทนาทางกายหรือทางใจ อทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยเฉย สติปัฏฐานที่สาม การพิจารณาจิต จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การมีสติรู้สภาพของจิต คือการสังเกตและรับรู้ว่าจิตอยู่ในสภาพใดในแต่ละขณะ เช่น จิตมีราคะหรือไม่มีราคะ จิตมีโทสะหรือไม่มีโทสะ จิตฟุ้งซ่านหรือสงบ การรับรู้จิตตามความเป็นจริง คือการเฝ้ามองสภาพของจิตที่เกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติ โดยไม่เข้าไปแทรกแซงหรือตัดสิน สติปัฏฐานที่ สี่ การพิจารณาธรรม ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การใช้สติพิจารณาหลักธรรมที่เกิดขึ้นและดับไปในใจ นิวรณ์ห้า การมีสติรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นในใจ เช่น ความพอใจในกามคือกามฉันทะ ความพยาบาท ความง่วงเหงาหาวนอนคือถีนมิทธะ ความฟุ้งซ่านคืออุทธัจจะกุกุจจะ และความลังเลสงสัยคือวิจิกิจฉา ขันธ์ห้า การพิจารณาขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง อายตนะหก การพิจารณาการทำงานของตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่รับรู้สิ่งต่างๆ และการเกิดขึ้นของสิ่งเหล่านั้น โพชฌงค์เจ็ด การพิจารณาธรรมที่ช่วยให้บรรลุการตรัสรู้ เช่น สติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา อริยสัจสี่ การมีสติในการพิจารณาความจริงของชีวิต คือทุกข์ สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ และมรรค หนทางดับทุกข์ จะเห็นได้ว่า มหาสติปัฏฐานสูตร เป็นหลักปฏิบัติที่ครอบคลุมทุกแง่มุมของชีวิต ทำให้เห็นถึงความลุ่มลึกของการฝึกสติที่แท้จริงครับ สรุป ดังนั้นการฝึกสติปัฏฐานทั้งสี่ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดครับ มันคือการฝึกรู้ตัวในทุกๆขณะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกินข้าว ตอนเดิน หรือตอนที่อารมณ์ขึ้น สุดท้ายนี้ขอให้ท่านได้ระลึกถึงพระพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในพุทธโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาว่า สัพพปาปสะอกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตะปริโยทัปปนัง เอตังพุทธานศาสนัง หมายถึงการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตของตนให้หมดจด ซึ่งการทำจิตให้หมดจดนั้น ก็คือการฝึกสติให้รู้เท่าทันจิตของตนเองนั่นเอง สิ่งสำคัญคือการหมั่นฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เริ่มต้นได้ง่ายๆ จากการมีสติในอิริยาบถที่เล็กที่สุด ลองสังเกตการหายใจของตัวเองดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าความสุขและความสงบไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย แต่อยู่ที่ตัวคุณในทุกขณะจิตนี่แหละครับ สุดท้ายนี้ถ้าหากตัวกระผมเรียบเรียงมหาสติปัฏฐานสี่ไม่สมบูรณ์ประการใด ขอให้ผู้ที่ศึกษามาดีกว่า มีความรู้ มีวิชา ความเข้าใจ ดีกว่า โปรดโอบอุ้ม ให้อภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ